แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด0ครับผมเน้น 03 กับ 37 นะครับผม วิ่งรูด0เน้น 03 กับ 37 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนาประจำวันที่ 16 ครับผม 16 ธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด0ครับผม วิ่งรูดเป็น0นะครับ4ตัว 3703 ครับผม4ตัววันนี้ได้3703นะครับ ต่อไปก็จะเป็น3ตัวครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา4ตัวครับผม3703นะครับผมมาตัดครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมได้3ตัวแล้วเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด0ครับผมวิ่งรูด0นะครับ4ตัว 3 7 0 3 จะตัด3ตัวได้373ครับผม373กับ703นะครับ ต่อไปเราก็จะเอา373กับ703มาตัดเป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม จะตัด2ตัวเด่นได้03ครับผม03กับ07นะครับผม ต่อไปก็เป็น2ตัวกันครับผม2ตัวกันวันนี้ก็จะได้32ครับผม33นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย37ครับผม ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด0ครับผม4ตัว 3703 3ตัว 373 กับ 703 ครับผม วิ่งรูด0นะครับ4ตัว 3703 3ตัว 373 กับ 703 ครับผม2ตัวเด่นครับ03 07 ตัวกันเป็น32 33 แล้วก็37ครับผม2ตัวเด่นนะครับ03 07 2ตัวกัน32 33 37ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดชอบ03ครับผม03กับ37นะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดชอบ03กับ37ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ